ทุกมื้อนี้กูหากินกับบริษัทดีแท็ก เข้าใจไหม ราชภัฏสกลนคร กูมีลูกอยู่สองคนเข้าใจไหม บ่เป็นใครหำ อย่ามาเว้าเล่นเข้าใจไหม เข้าใจไหมเฮ้ย อยากได้ก็เอาไปถ้าบ่อายคนน่ะ แย่งเมียคนอื่นน่ะสุบคุย เข้าใจไหมล่ะเฮ้ย พิสูจน์ช่างดี ส่องฟุตเหลาสิง สุบคุยเอ้ย
อยู่ซื่อ แล้วที่นี่ เข้าใจไหม ประเภทสูน่ะอยู่ราชภัฏสกลนครน่ะ บอกว่ากูมีแต่ขอเงินใช้ กูเว้าซื่อๆ ถ้ากูป๋าแล้ว กูบ่คาลูกสองคนน่ะโจม เข้าใจไหม อยากได้ก็เอาไป ถ้าบ่อายคนน่ะ ว่าบักควายเอ้ย แค่นั้นแหละ
เขาบ่อายคนก็ส่วนกันไปสีเลยเข้าใจไหมบักควาย บักงัวเอ้ย
ใช่ไหม การสื่อสารของมนุษย์เราคือ ตัวไอครับ
มึงออกมาเนี่ยบักเบ้ความรู้มึงน่ะบักควาย อยากได้แต่เสียงเจ้าของน่ะบักโคตรแม่มึงเอ้ย
บ่เกี่ยวครับ เจ้าจะยกผู้ใดมาก็แล้วแต่ผมไม่ได้สนใจหรอก จะเคยเห็นอยู่ไหมนั่นแหละครับเขาจะมาพิมพ์ใส่กันครับครับ เห็นไหม นั่นแหละครับ ซึ่งพระเจ้าจะมาเล่นทั้งที่ บ่แล้ว ถ้ามาบ่แล้วมึงบอกว่าเข้าใจว่าบักเคฮะ ฮะ มึงบอกว่าเข้าใจว่าเนี่ยฮะ บักเด้เนี่ยเว้ยซุ่มแม็กข้อ เขาหาอยู่หากินนั่นมันนี่ นี่ บริษัทดีแท็ก เข้าใจไหม เข้าใจไหม เขาไม่ได้ไปสนใจสมึงหรอกเข้าใจไหม
แล้วเบิ่งไว้ราชภัฏสกลนครเข้าใจไหม ซ้ำนี่นะมีเงินเท่ากูปะเข้าใจไหม จำไว้ ให้มึงจำไว้อีพองเข้าใจไหม10 บาทนี่ภาพนี่อีคุย ให้มึงเบิ่งไว้ภาพเดียวเนี่ย คุย มั่ว